โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับตามเช่นเคยวันนี้เราเกม Attack on Titan Mobile กันอีกแล้วนะครับทุกคน และก็วันนี้ก็เป็น EP ที่ 16 ของเกม Attack on Titan Mobile นะครับและวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนในการสังหารไททันไวๆนะครับทุกคนก็คือแบบการเก็บไททันให้เร็วๆอะครับทุกคนหรือจะแบบเรียกว่าฆ่าไททันไวๆนะทุกคน อันดับแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวละครของเราด้วยนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนอย่างถ้าเกิดว่าเราเลือกรีไวเนี่ยก็คือรีไวจะใช้สังหารไททันได้ไวมากเลยครับเพราะรีไวก็คือทุกคนรู้ความสามารถของรีไวอยู่ดีอะครับทุกคนว่ารีไวเป็นยังไงอะทุกคน แต่ก็นะครับทุกคนสำหรับใครที่แบบไม่มีตัวรีไวก็คือใช้เอเรนก็ได้นะครับอย่างแบบคนส่วนใหญ่เนี่ยที่โหลดมาแล้วแบบมีแค่เอเรนก็คือมีวิธีสอนนะครับก็คือเอเรนเนี่ยก็สามารถสังหารไททันให้ไวได้นะครับแต่แค่บางคนไม่รู้เฉยๆนะครับและวันนี้ผม OniiChan Gaming ก็จะมาสอนทุกคนแล้วนะครับอันดับแรกก็คือเปิดโหมดของเราเลยครับทุกคนจะเป็นโหมดอะไรก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือให้เราเกิดมานะครับทุกคน พอเรามาตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือให้เราไปหาไททันก่อนเลยครับทุกคนเพราะตัวที่เราจะสังหารคือไททันนะครับนี่ก็จะอยู่ที่แก๊สและอุปกรณ์ของเราที่ใช้ด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของเราดีเนี่ยเราก็จะใช้สังหารไททันได้ว่องไวมากเลยครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของเราแบบไม่ดีหรืออุปกรณ์ช้าไปเนี่ยก็จะมีผลไปก็จะมีแบบเรียกว่าอะไรครับทุกคนผลกระทบต่อการสังหารไททันของเรานะครับอย่างอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่แบบเมื่อโหลดเกมปุ๊บเราจะได้มานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้ในการสังหารไททันได้แบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมอะคือเล่นมาเยอะแล้วไงก็เลยแบบเก่งอะครับทุกคนก็แบบเก่งเกินไปอะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะแบบสังหารไททันให้ไวกว่านี้อีกเนี่ยผมก็คือมีวิธีครับทุกคนก็คืออันดับแรกเนี่ยให้เราแบบฝึกสังหารไททันด้วยอุปกรณ์แรกไปก่อนนะครับแล้วพอแบบเราสังหารไปแล้วบางตัวเนี่ยเราก็จะแบบมีเงินเก็บมาแล้วเราก็ไปซื้ออุปกรณ์นะครับแล้วก็คือถามว่าซื้อตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเฉลยใน EP ต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับแต่ผมเคยทำคลิปเก่าๆสอนแล้วครับจะเป็น EP ที่2ครับทุกคนซึ่งผมเคยสอนเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็ย้อนไปดู EP 2 หลังจบคลิปนี้ได้เลยครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะเลือกอุปกรณ์อื่นๆก่อนเลยนะครับทุกคนซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่แบบผมชอบนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่อุปกรณ์สีดำครับทุกคนซึ่งมันเป็นอุปกรณ์สีดำสีแบบแล้วก็มีลายแดงๆอะครับซึ่งอุปกรณ์เนี่ยโคตรเท่แล้วก็คือใช้ดีมากครับแบบแรงสุดๆไปเลยซึ่งอุปกรณ์นี้เนี่ยคือฟันทีเดียวแบบโอกาสเข้าแล้วตายเนี่ยคือโคตรเยอะครับวิธีการสังหารไททันเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนให้เลยนะครับทุกคนก็คือวิธีการสังหารไททันเนี่ยอันดับแรกให้เราไปหาไททันนะครับแล้วก็จะมีตัวสีเหลืองๆขึ้นมาเนี่ยให้เรากดเข้าไปเลยครับทุกคนแล้วก็คือแบบขึ้นสูงๆครับทุกคนให้เราขึ้นสูงๆนะครับแล้วก็คือกดฟันเลยครับทุกคนนี่แล้วก็คือฟันทีเดียวตรงให้เราเล็งตรงท้ายทอยของไททันนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล็งตรงท้ายทอยเนี่ยคือไททันจะไม่ตายนะครับเพราะว่าการที่เราเนี่ยไม่เล็งตรงท้ายทอยเนี่ยไททันก็จะแบบไม่ตายเนื่องจากว่าจุดอ่อนของไททันแต่ละตัวเนี่ยอยู่ที่ท้ายทอยครับมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในเรื่อง Attack on Titan เนี่ยจุดอ่อนของไททันจะเป็นท้ายทอยเนื่องจากต่อให้มีคนแปลงร่างเป็นไททันมาเนี่ยตัวของคนเราก็จะไปอยู่ตรงท้ายทอยของตัวไททันซึ่งนี่ก็จะเป็นบริเวณนี้เลยครับทุกคนแล้วพอเราฟันไปที่บริเวณท้ายทอยเนี่ยก็คือต้องตายแน่นอนครับเพราะตัวคนที่อยู่ในร่างไททันเนี่ยก็จะแบบโดนแล้วก็คือตายครับ แล้วถามว่าพวกไททันที่เป็นแบบพวกไร้สติพวกตัวแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยมัน มีคนอยู่ข้างในไหมก็คือคำตอบก็คือมีนะครับ ก็คือไอ้ไททันพวกธรรมดาเนี่ยก็แบบมีคนอยู่ข้างในนะครับ เนื่องจากชาวเอลเดียเนี่ยโดนชาวมาเลทำให้กลายเป็นไททันโดยการฉีดยาตรงคอนะครับ ก็คือไททอยเนี่ยแหละ ก็เลยทำให้แบบตัวคนเนี่ยก็กลายเป็นไททันนะครับ ใครที่ไม่ดูเดี๋ยวผมจะ spoil ให้เลยก็ละกันนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยต้องกดติดตามช่องของผมแล้วก็คือแบบผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยๆกันกดติดตามอะครับทุกคน แล้วก็คลิปนี้คือผมอยากจะโดนปั่นเม้นต์นะครับแบบโดนปั่นเม้นต์เยอะๆเลยแบบเม้นต์อะไรก็ได้ครับทุกคนทุกคนจะเม้นต์อะไรมั่วซั่วก็เม้นต์ไปเลยครับทุกคนขอแค่แบบโดนปั่นเม้นต์เยอะๆเลยครับทุกคนวันนี้ผมอยากโดนจัดปั่นเม้นต์นะครับทุกคนมาทีนี้เข้าสู่เนื้อหาต่อเลยครับทุกคนวิธีการสังหารไททันนะครับ แล้วก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอย่างเจ้าไททันหน้ายิ้มเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นผมนะครับผมจะยิ่งแบบยิ่งอยู่ห่างยิ่งดีนะครับ ก็คือแบบการที่เราอยู่ห่างกับมันแล้วเรากดฟันไปจากด้านหลังเนี่ยคือแบบเรากดฟันแล้วมันจะมีโอกาสที่แบบเข้าคอมากกว่าเดิมนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยแบบจะตายได้ดีกว่าเลยครับทุกคนนี่คือแบบถ้าเรายิ่งอยู่ห่างจากตัวนี้ก็จะแบบฟันเข้ายิ่งดีนะครับ ผมชอบมากเลยแบบการฟันไททันหน้ายิ้มเนี่ย แล้วก็เมื่อกี้ก็คือผมขี่ม้าลงมาจากบ้านนะครับ ทุกคนเอาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปหาไททันต่อแล้วก็จะไปฟันให้ดูนะครับ แล้วก็วิธีการใช้สเต็ปแอคเคอร์แมนเนี่ยทำยังไงครับทุกคน แต่ว่าโอกาสที่แบบพวกเอเลนจะใช้สเต็ปแอคเคอร์แมนได้เนี่ยก็คือมีค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะว่าสเต็ปแอคเคอร์แมนก็เป็นสเต็ปของมิคาสะกับรีไวนะครับ ชาวตระกูลแอคเคอร์แมนเนาะแต่นี่เมื่อกี้ผมใช้แอคเคอร์แมนได้นิดนึงนะครับ ถามว่าแอคเคอร์แมนคืออะไรสเต็ปแอคเคอร์แมนก็คือแบบสเต็ปที่แบบเราจะฟันแล้วมีแบบมีแสงแสงอยู่รอบๆดาบอะครับทุกคนซึ่งอันนั้นคือเรียกว่าสเต็ปแอคเคอร์แมนครับ เอาละนะครับทุกคนตอนนี้ผมจะสอนใช้วิธีแบบแปลงร่างเป็นไททันแล้วก็เก็บไททันนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบกันมากเลยนะครับเพราะว่าคนที่เพิ่งโหลดเกมมาใหม่ๆเนี่ยจะฟันไททันไม่ค่อยเข้าเลยครับซึ่งผมบอกให้ว่าผมรู้ว่าทุกคนเคยเป็นครับใครที่แบบเคยเป็นบ้างแบบโหลดเกมนี้มาใหม่แล้วฟันไททันไม่ค่อยเข้าก็เม้นกันมาด้วยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมจะทำการแปลงร่างเป็นไททันแล้วก็คือจะฟันจะแบบใช้ร่างไททันฆ่าตัวนี้ให้ดูนะครับมาตอนนี้คือผมแปลงร่างเป็นไททันน้ำแข็งเอเลนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทีนี้ผมจะทำการแบบลองเตะดูนะครับ ว่าจะเตะถึงไหมเอ้ย ผมต่อยไม่ได้ครับทุกคนเนื่องจากมือของผมเนี่ยคืออยู่สูงเกินไปนะครับ ผมก็เลยแบบต่อยไม่ค่อยเข้านะครับ มาทีนี้ผมจะลองเตะเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนมา ผมจัดแบบการเตะแรงๆเนี่ยมันก็คือนี่ครับ อีกทีเดียวน่าจะตายครับทุกคนผมว่าอีกทีเดียวน่าจะตายอ่ะ นี่เฮ้ยมันยังไม่ตายครับทุกคน ตัวนี้นี่คือหนังเหนียวอะครับทุกคนแขนมันขาดไปแล้วมันยังไม่ตายอะครับทุกคนจงจัดสเต็ปเตะมันซะนี่อีกทีเดียวทีเดียวผมว่าน่าตายแล้วครับทุกคนนี่ทีเดียวร่วงครับ คือตัวนี้นี่คือค่อนข้างจะแบบอดทนแบบแข็งแกร่งมากเลยครับ คือผมฟันตั้งนานมันไม่ตายครับทุกคนในที่สุดเพิ่งตายเมื่อกี้สดๆเนี่ย แล้วก็คือมีหลายคนมากเลยที่แบบฟันไททันหญิงไม่เข้าเดี๋ยวผมจะว่างๆผมจะสอนทำคลิปแล้วก็คือจะทำคลิปสอนวิธีแบบสังหารไททันหญิงให้เลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนแบบใช้อุปกรณ์ของเอเรนในการสังหารไททันนะครับทุกคนมาก็คือแบบให้เราเข้าใกล้ไททันเนี่ยครับทุกคนมาวิธีแล้วก็กดปัวแล้วก็กดตรงปุ่มเหลืองๆแล้วก็คือเข้าใกล้ตรงท้ายทอยแล้วก็ฟันเข้าไปครับทุกคนนี่พอฟันปุ๊บไททันก็จะร่วงลงมากับพื้นเลยครับแล้วก็คือเราก็ชนะไปอย่างเรียบร้อยครับทุกคนอันดับแรกตอนนี้ผมขอใส่ hood ก่อนแป๊บนึงนะครับเนื่องจาก hood นี้เนี่ยคือเฟี้ยวดีครับแล้วมันก็คือแบบดูค่อนข้างจะเท่มากเลยครับผมก็เลยแบบใส่เลยครับทุกคนแล้วก็คือใครอยากจะให้ผมทำคลิปสอนอะไรก็เม้นกันมาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้คือผมอยากจะแบบทำคลิปตามที่คนขอมาครับทุกคนคือแบบใครขอให้ผมทำอะไรผมก็ทำหมดครับแล้วก็คือใครอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็เม้นกันมาด้วยนะครับผมจะแบบทยอยทำหมดทุกคลิปนะครับแล้วก็ผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่แบบช่วยๆกันกดติดตามจนถึงเวลานี้นะครับแล้วก็คือขอบคุณทุกคนที่อยู่กับช่องผมมาตั้งแต่แรกนะครับก็คือต้องขอบคุณจริงๆนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้ก็คือเราจะกดขึ้นมาแล้วก็ตามไปฟันไททันต่อเลยครับวันนี้คือจะเก็บไททันให้สะใจไปเลยครับทุกคน และเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการทำท่าแบบท่าถวายดวงใจให้ทุกคนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับไอ้ท่าที่มันเป็นท่าเนี้ยครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่ซาซาเกโยนี่ท่าถวายดวงใจคือแบบที่ท่านี้เดี๋ยวผมจะเอาไอ้เจ้าเสื้อนี่ออกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะมันเกะกะครับทุกคนมานี่ครับทุกคนท่าถวายดวงใจที่คือเอามือข้างนึงอยู่หลังตัวแล้วก็อีกข้างนึงอยู่ตรงหัวใจอะครับทุกคนนี่ก็คือวิธีการทำเนี่ยอันดับแรกผมอยากจะแบบสอนทุกคนตอนที่ผมอยู่บนกำแพงอะครับมาเดี๋ยวอันดับแรกผมขอขึ้นไปบนกำแพงก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วผมจะสอนบนกำแพงเลยทีเดียวถามว่าทำไมถึงสอนบนกำแพงก็ไม่รู้เหมือนกันครับอยากจะสอนบนกำแพงอะครับทุกคนก็คือแบบเราจะขึ้นไปบนกำแพงแล้วเราก็จะกดท่าซาซากิโยนะครับทุกคนไททันที่อยู่ในกำแพงก็จะคิดว่าทำอะไรของเขาเนี่ยก็คือมาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนกำแพงเลยครับเดี๋ยวนี้นี่คือแมปนี้นี่คือขึ้นกำแพงค่อนข้างจะยากอะครับทุกคนท่านขนาดที่เป็นอุปกรณ์แบบโหดแล้วมันก็คือขึ้นค่อนข้างจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครขึ้นได้ไวกว่าผมก็เม้นมาด้วยนะครับทุกคน เอาละครับตอนนี้ก็คือมาถึงแล้วนะครับผมจะกดตัวนี่ครับทุกคนซาซาเกโยวิธีการทำก็คือง่ายมากครับให้เรากดปุ่ม A เนี่ยครับทุกคนตัว A ก็คือพอเรากดค้างปุ๊บมันก็จะกดท่าซาซาเกโยนะครับทุกคนส่วนวิธีการเต้นผมก็สอนในคลิปที่แล้วนะครับที่มีชื่อว่ารีไวมาสอนแล้ว ก็ใครที่ไม่ดูก็รีบไปดูด้วยนะครับผมก็คือสอนแล้วหลังจบคลิปนี้ก็ไปดูคลิปนั้นต่อเลยนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะสอนเต้นอีกทีเลยก็แล้วกันนะครับคือทีแรกผมก็กล่าวว่าจะให้ทุกคนกลับไปดูคลิปที่แล้วแต่มาตอนนี้ผมว่าสอนเลยดีกว่าครับทุกคนมาวิธีการเต้นเนี่ยก็คือให้เรากดปุ่มนี้เลยครับทุกคนซึ่งเป็นตัวรูปของเราเนี่ยรูปเอเลนที่อยู่ตรงเนี้ยก็คือให้เรากดเข้าไปเลยครับทุกคนแล้วพอเรากดเนี่ยก็คือเราจะเต้นเลยครับทุกคนนี่ คือแบบเฮ้ยทุกคนผมเผลอแปลงร่างครับทุกคนเฮ้ยทุกคนผมเผลอแปลงร่างแล้วก็คือกระโดดออกมาจากกำแพงเมื่อกี้กำลังจะสอนเต้นอยู่ดีๆแล้วคือแบบตกใจเลยครับทุกคนผมเผลอกดปุ่มแปลงร่างคือปุ่มไอ้ปุ่มตัวรูปเอเลนกับปุ่มแปลงร่างมันอยู่ใกล้กันไงผมก็เลยแบบเผลอกดปุ่มแปลงร่างแล้วก็ตกใจเลยครับทุกคนเสียงเมื่อกี้นี่คือเฮ้อแบบเสียงเอเลนกดแปลงร่างอะครับทุกคนก็แบบตกใจเลยอะครับทุกคนมาเดี๋ยวอันดับแรกผมจะขอออกจากร่างไททันของเอเลนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนมาทีนี้คือผมออกจากร่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนต่อเลยนะครับทุกคนก็คือให้เรากดที่รูปตัวเราเนี่ยมันก็จะเต้นครับแล้วพอเรากดปุ่มเดินเนี่ยมันก็จะแบบเต้นไปแล้วก็เดินไปประมาณนี้เลยครับทุกคนซึ่งสเต็ปนี่คือโคตรเฟี้ยวอะครับแบบผมชอบมากเลยแบบเต้นไปเต้นไปยังไงอะครับทุกคนนี่ก็จะมีการเต้นไปแล้วก็คือเดี๋ยวผมจะลองกระโดดตอนเต้นด้วยครับทุกคนนี่คือกระโดดไปเต้นไปเดินไปอะครับทุกคนใครทำได้เม้นมาด้วยนะครับทุกคนก็คือผมอยากจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยทำท่านี้ของผมได้ไหมคือแบบเดินไปเต้นไปแล้วก็กระโดดไปซึ่งท่านี้ค่อนข้างจะยากมากเลยครับทุกคนก็คือแบบปุ่มกระโดดก็คือปุ่มข้างล่างครับทุกคนที่เป็นปุ่มลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบน2ตัวเนี่ยครับทุกคนพอเรากดก็จะกระโดดนะครับ แล้วก็คือพอเรากดแบบตัวเนี่ยครับทุกคนตัวเต้นตัวเดินแล้วก็ตัวปุ่มกระโดดก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคนเต้นไปกระโดดไปอย่างเท่แบบนี้ครับทุกคนนี่เอเลนเยเกอร์แบบเต้นอย่างเฟี้ยวเลยครับทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้เราจะไปสังหารไททันต่อเลยครับทุกคนเท่าที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับทุกคนถ้าหลายคนเนี่ยก็จะแบบเริ่มสังหารไททันเป็นแล้วนะครับทุกคนใครที่สังหารเป็นแล้วก็กดไลค์คลิปนี้แล้วกดแชร์เลยครับทุกคนใครที่ยังทำไม่เป็นก็แชร์ให้เขาเลยครับเขาจะได้ทำได้ด้วยนะครับแล้วเขาจะได้มาเล่นกับเรานะครับทุกคนมา เอาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือผมจะไปหาไททันแล้วก็คือจะทำการฟันไททันเลยนะครับทุกคนปะเราจะไปหาไททันกันเลยครับทุกคนนี่เราเจอไททันแล้วครับทุกคนฟันเข้าไปครับทุกคนนี่ฟันคือฟันเมื่อกี้นี่คือแรงมากครับคือโดนทีเดียวนี่คือน็อกอะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมไปหาเจ้าไททันหญิงแล้วก็ไททันก่ออีกทีเนี่ยเจ้าไททันแอนนี่กับไททันก่อก็เม้นมานะครับเดี๋ยวผมจะไปหาเร็วๆนี้เลยครับทุกคน รอบที่แล้วผมก็คือไปหามาแล้วนะครับรอบนึงซึ่งผมอ่ะทำการสังหารไททัน2ตัวนั้นแบบฟันทีเดียวเข้าเลยครับก็คือตอนนั้นช็อตนั้นนี่คือแบบหน้าเฟี้ยวมากเลยครับคือตอนนั้นนะผมฟันมันรอบเดียวมันตายครับแต่ปกตินี่คือคนส่วนใหญ่แบบทำไม่ได้เหมือนผมนะคือโอกาสในการฟันเข้าตัวนั้นเนี่ยจะแบบค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็คือใครที่แบบคิดว่าในเกมนี้มีไททันลิงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ในคลิปต่อๆไปเลยก็แล้วกันนะครับผมก็คือสงสัยมานานแล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีไททันลิงไหมเดี๋ยวผมจะทำการพิสูจน์ให้โดยการไปหาแล้วครับทุกคนก็คือว่างๆเดี๋ยวผมมาทำคลิปตามหาไททันลิงนะครับก็คือบอกเลยผมจะเอารีไวไปครับทุกคนเพราะว่ารีไวเป็นคนที่เกลียดไททันลิงแล้วก็คือรีไวเนี่ยแค้นกับไททันลิงนะครับมาเดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับว่าทำไมถึงรีไวแค้นกับไททันลิงก็คือซีกนะครับทุกคน เหตุผลเนี่ยคือว่ารีไวอ่ะได้เจอกับเจ้าไททันลิงเนี่ยอะไรแล้วไททันลิงเนี่ยเป็นคนที่แบบทำการฆ่าเออร์วินครับเออร์วินก็คือแต่ละคนส่วนใหญ่ก็รู้จักกันดีนะครับผู้บังคับบัญชาการเออร์วินซึ่งตายด้วยก้อนหินของไททันลิงนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือรีไวแบบเกลียดไททันลิงที่สุดและรีไวก็ตัดสินใจว่าจะฆ่าไททันลิงให้ได้นะครับแต่ว่าก็คือในภาคสุดท้ายเนี่ยภาค 4 ตามมังงะนะครับก็คือรีไวสังหารไปแล้วเอ้ยทุกคนผมยังไม่อยากจะ spoil ครับทุกคนอันนี้คือเนื้อหาส่วนที่ยังไม่ฉายในอนิเมะนะครับก็คือยังไม่ค่อยอยากจะ spoil เลยครับทุกคน ก็คือเดี๋ยวว่างๆถ้าเกิดว่าใครอยากให้ spoil ก็เม้นกันมาด้วยนะครับเพราะมีคนแบบ2ประเภทนะครับทุกคนก็คือประเภทที่1เนี่ยคือคนที่ชอบการรับฟัง spoil แล้วประเภทที่2ก็คือคนที่ไม่ชอบฟัง spoil คือแบบเขาอยากจะแบบไม่อยากจะรู้ว่าเนื้อหาต่อไปจะเป็นยังไงเขารอดูเป็นอนิเมะไงแต่ว่าผมเนี่ยนะเป็นคนที่แบบดู spoil ทีเดียวแล้วก็คือ spoil ให้คนอื่นฟังด้วยครับทุกคนใครเป็นเหมือนผมก็เม้นมาด้วยนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้ก็คือฟันต่อเลยครับทุกคนนี่ฟันดีนี่คือล่วงครับก็คือ step ของเอเรนก็คือใช้ได้นะครับอันนี้ขนาดเอเรนนั้นเนี่ยเพราะปกติถ้าเกิดว่าเป็นพวกรีไวนี่คือแรงกว่านี้อีกนะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบเพิ่งโหลดเกมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคืออุปกรณ์นะครับทุกคน คือถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ดีๆเนี่ยเราก็จะใช้ในการสังหารไททันได้นะครับอย่างเกมนี้เนี่ยคือเกมนี้สิ่งที่เน้นคืออุปกรณ์นะครับถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เราโหดอุปกรณ์เราแรงเนี่ยเราก็จะทำการฟันไททันได้ง่ายครับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เราเนี่ยแบบไม่ดีอะไรแบบเนี้ยมันก็จะฟันไม่ดีนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะทำการตามไปหาไททันต่อเลยครับทุกคนซึ่งข้างหน้าเนี่ยมีไททันโคตรเยอะครับทุกคนแต่ว่าผมชอบแบบ mod นะครับทุกคนคือเราไม่ต้องตามไปเติมแก๊สเนื่องจากแก๊สเราไม่จำกัดครับทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยจะสมจริงเท่าไหร่นะครับใครที่แบบอยากจะให้ผมเล่นอันไหนก็เม้นมาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปโพลให้นะครับก็คือตัวโพลให้ทุกคนมาโหวตนะครับว่าจะให้ผมเนี่ยเล่นอันไหนดีก็คือระหว่างไอเกม Attack on Titan Mobile แบบ mod กับ Attack on Titan แบบธรรมดานะครับใครคิดว่าอันไหนดีกว่าก็เม้นมาด้วยนะครับทุกคนเอาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเรามาที่นี่แล้วครับทุกคนซึ่งที่นี่มีไททันเต็มเลยครับทุกคนนี่ฟันไปหนึ่งต่อไปฟันตัวที่2นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็คือเก็บไป2ในเวลาแป๊บเดียวนะครับมาทีนี้ผมจะไปต่อเลยนะครับทุกคน คือผมติดกำแพงเมื่อกี้มาทุกคนตัวที่3มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะฟันเข้าไปเลยครับทุกคนนี่ฟันเข้าไปเสร็จ3ตัวครับทุกคนมาต่อเลยครับวันนี้คือผมจะเล่นรัวเลยครับทุกคนก็คือไททันที่แบบเป็นไททันหนูๆน้อยๆแถวนี้ผมจะเก็บให้หมดครับทุกคนติดบ้านครับทุกคนผมติดบ้านมาออกจากบ้านแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปต่อเลยครับทุกคนเอาละครับตัวนี้ก็คืออยู่นี่เฮ้ยมันโผล่มาไวมากเลยครับทุกคนตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมเนี่ยกำลังจะแบบเหมือนทำภารกิจฆ่าไททันอยู่อะครับทุกคนคือแต่ละตัวนี่คือโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะครับอยู่ดีๆแบบมันโผล่มาครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาตัวของเราไปอยู่แทนอะคือแบบนึกดูครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราเอาตัวของเราไปอยู่แทนที่ของตัวเอเลนเนี่ยคือแบบทุกคนจะกลัวไหมอะครับทุกคนคืออยู่ดีๆมีไททันโผล่มาครับทุกคนเป็นผมนี่คือลั่นครับทุกคนถามว่าอะไรลั่นก็กรี๊ดลั่นดีครับทุกคนแต่ว่า บางทีก็แบบถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีไหวพริบอย่างรีไวล์เนี่ยเขาก็จะแบบฟันเข้าไปเลยครับทุกคน แล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นหรอกครับทุกคนผมก็จะฟันเลยครับทุกคนมา คือผมนี่คือเปลี่ยนใจบ่อยเนาะ <laughs> ก็นะครับทุกคนตอนนี้คือเหลืออีกตัวเดียวครับทุกคนในด่านที่7นะครับมาเดี๋ยวผมจะไปเลยครับทุกคนตัวเดียวอยู่ไหนเนาะนี่ครับทุกคนผมเจอตัวแล้วครับทุกคนอยู่ข้างล่างนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะฟันเข้าไปเลยครับอีหัวใหญ่เอ้ยนี่ฟันเข้าไปครับทุกคนหัวตัวนี้นี่คือค่อนข้างจะใหญ่แล้วคอก็ยาวด้วยครับทุกคนก็คือล่วงมาแล้วครับทีนี้ก็เข้าสู่ด่านที่8แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการสังหารไททันในด่านที่8ให้หมดเลยครับทุกคนแล้ววันนี้ผมจะไปถึงด่านที่10นะครับก็คือด่านของแอนนี่นะครับทุกคนและเดี๋ยวว่างๆผมจะไปถึงด่านที่20เลยก็แล้วกันซึ่งเป็นด่านของเจ้าไลเนอร์นะครับและผมจะสำรวจต่อเลยนะครับก็คือด่านของเจ้าไททันลิงเนี่ยคือหลายคนเม้นมาถามนะครับว่าไททันลิงเนี่ยมีในเกมนี้ไหมผมก็เลยแบบคิดว่าทำคลิปเลยดีกว่าครับทุกคนทำคลิปอธิบายคือดีที่สุดครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายเลยครับว่าจะมีไททันลิงไหมในเกมนี้นะครับ แล้วผมจะสำรวจให้เลยครับทุกคนผมจะเป็นคนสำรวจ ทุกคนก็คือแค่ทำหน้าที่ดูคลิปของผมก็พอครับทุกคนเฮ้ยอยู่ดีๆตัวนี้โผล่มาครับทุกคนเมื่อกี้นี่มันแบบถ้ามันวิ่งมาแบบนี้นี่คือมันอาจจะเหยียบผมได้เลยนะเนี่ย ตอนนี้นะครับก็คือผมต้องระวังมากเลยนะครับ และผมจะทำการตามไปสังหารไททันก็คือไล่เก็บเลยครับทุกคนนี่ข้างหน้าก็คือมี2ตัวติดๆครับทุกคนฟันตัวแรกเข้าไปเสร็จแล้วครับตัว2โดนเล็งนี่ตัว2ก็เรียบร้อยเดี๋ยวนี้นี่คือผมเล่นค่อนข้างจะไวมากเลยครับทุกคนด้วยสเต็ปของเอเรนเยเกอร์ก็คือเท่ได้นะครับทุกคนนี่ ตอนนี้นะครับก็คือเอเรนเยเกอร์กำลังจะแบบมาด้วยความเร็วสูงนี่ฟันเข้าไปอีกตัวครับทุกคนล็อกน็อกละ3ครับทุกคนตอนนี้นี่คือวันนี้นี่คือผมเก็บไททันไวมากครับทุกคนตอนนี้ในด่านที่8ก็คือเหลือตัวเดียวแล้วครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการขึ้นไปบนบ้านนะครับเอ้ยติดผมติดครับทุกคนผมติดออกจาก ผมขอออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้คือมันมีบั๊กติดบ้านครับทุกคนแล้วมันคือแบบบางทีผมอาจจะจมเข้าไปในบ้านเลยก็ได้ก็เลยต้องถอยออกมานะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้ผมก็จะทำการมุ่งไปทางข้างหน้าเลยนะครับเพื่อที่จะไปสังหารไททันตัวเดียวที่เหลืออยู่ในด่านนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะมุ่งไปด้วยความเร็วสูงแล้วก็คืออยู่ไหนนอไททันตัวเดียวที่เหลือมันน่าจะอยู่ในป่าแถวนี้แหละครับทุกคนนั่นไงผมเจอแล้วมันไปแอบอยู่หลังบ้านครับนี่เป็นไททันหน้ายิ้มด้วยหน้ายิ้มนี่หน้ายิ้มโดนฟันเข้าไปคือหน้าหายยิ้มครับทุกคน <laughs> ก็คือเฟี้ยวเลยเฮ้ยตอนนี้คือมาอีกแล้วครับทุกคนรู้สึกว่ารอบนี้คือมารัวครับทุกคนมารัวเนาะมาทีนี้ก็ฟันเข้าไปเลยครับทุกคนนี่ฟันไป2แล้วครับทุกคนจังหวะนี้ก็คือผมแถวนี้เนี่ยผมเก็บไป2แล้วครับแล้วก็คือข้างหน้าเนี่ยมีไททันเต็มเลยครับทุกคนซึ่งกำลังจะรอผมอยู่แล้วก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ในด่านที่9แล้วนะครับใกล้จะถึงช่วงของไททันหน้าก็คือไททันหญิงแล้วครับทุกคนเจ้าแอนนี่เนี่ยใกล้จะมาแล้วครับทุกคนแล้วก็นะครับช่วงนี้เนี่ยแอนนี่ได้ทำการท้าทายผมนะครับบอกว่าให้ไปหาเขานะครับแล้วก็คือสังหารเขาให้ได้ด้วยร่างของเอเลนแบบแปลงร่างเป็นไททันซึ่งคลิปหน้าผมจะไปหาแอนนี่นะครับทุกคนว่างๆเดี๋ยวผมทำคลิปให้เลยก็แล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้เจอตัวอีกแล้วครับทุกคนเจอตัวไวมากครับเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้ก็คือผมเจอตัวค่อนข้างจะไวมากเลยครับทุกคนแล้วก็คือฟันไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคนมาทีนี้ผมจะหาต่อเลยนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างแถวนี้นะแถวนี้ผมคิดว่ามีตรงนั้นตัวหนึ่งครับเพราะผมเพิ่งเห็นไปแวบๆนะครับแล้วก็คือมีสัญลักษณ์ชี้อยู่ด้วยนะครับ ทุกคนผมต้องรีบไปก่อนที่มันจะหนีเฮ้ยไททันตัวนี้ก็คือมันวิ่งเพ่นพ่านหรือมันงงอะไรของมันเนี่ยทุกคนตัวเนี้ยฟันเข้าไปเลยครับทุกคนทีเดียวร่วงครับทุกคนตอนนี้ก็คือเหลืออีก4ตัวนะครับก็คือผมจะต้องตามไปเก็บอีกแค่4ตัวและหลังจากนั้นก็คือขึ้นด่านสุดท้ายและพอเราชนะด่านสุดท้ายเราก็จะได้เจอกับไททันแอนนี่แล้วครับทุกคนมาก็คือฟันเข้าไปเลยครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอกับไททันแอนนี่ซึ่งบอกเลยครับว่าตัวนั้นน่ะโคตรโหดครับทุกคนผมก็ไม่รู้นะครับว่าแบบ mod เนี่ยจะแบบสังหารแอนนี่ได้ในกี่ดาบนะครับก็คือถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ยเราจะต้องเปลืองดาบไป 2-3 เล่มเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ mod เนี่ยอาจจะแบบดาบฟันเม็ดเดียวแล้วแบบฟันทีเดียวตายครับเฮ้ยเมื่อกี้คือผมพูดเม็ดครับทุกคนสงสัยเดี๋ยวนี้ผมแบบเล่น Free Fire มากเกินไปนะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยแล้วครับทุกคนใช่ผมเล่น Free Fire มากไปนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบติดเม็ดนะครับคือ Free Fire ยิงเป็นเม็ดนะครับแต่ว่านี้คือเกมไททันซึ่งฟันเป็นเล่มนะครับฟันดาบเป็นเล่ม เอาแล้วนะครับตอนนี้ผมจะไปสังหารอีก8ตัวที่เหลือนะครับและพอผมสังหารอีก8ตัวที่เหลือเนี่ยผมก็จะได้เจอกับเจ้าไททันแอนนี่แล้วครับทุกคนมาเราก็จะไปหากันเลยครับทุกคนมาเจ้าแอนนี่คือเสร็จผมแน่ <laughs> มาทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะรีบไปหาเลยครับทุกคนนี่ผมเจอบางตัวแล้วทุกคนลูกน้องของแอนนี่นี่คือพวกนี้เลยครับทุกคนซึ่งแก๊งนี้เนี่ยเป็นลูกน้องแอนนี่ทั้งหลายเลยครับทุกคนโดนแอนนี่ควบคุมให้มาตามมาเก็บผมอะครับซึ่งพวกนี้ก็คือทำอะไรผมไม่ได้อย่างแน่นอนครับทุกคนแบบผมแค่เล่นเอเรนเยเกอร์ก็เท่ได้ครับทุกคนมานี่ฟันเข้าไปครับทุกคนใครที่ใช้เอเรนเยเกอร์ในช่วงนี้บ้างเม้นมาด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคือพอได้รีไวล์มาก็มีแต่คนไปเล่นรีไวล์แต่วันนี้ผมมาสอนฟันให้คมๆไงผมก็เลยแบบคิดว่าเอาตัวแรกมาดีกว่ามันจะได้แบบทำให้คนอื่นนะแบบคนที่เพิ่งโหลดเกมมาคนที่แบบเพิ่งเล่นเอเลนเนี่ยก็จะได้แบบรู้วิธีการฟันไททันไปด้วยครับทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือผมลิ้นพันโคตรบ่อยอะครับทุกคนคือแบบพูดไปก็ลิ้นพันครับทุกคนใครมีวิธีแก้บ้างเม้นมาทุกคน ฟันมาเลยครับทุกคนมาตอนนี้ก็คือเหลืออีกแค่3ตัวนะครับหลังจากที่ผมสังหาร3ตัวนี้ผมก็จะได้ไปเจอกับเจ้าตัวแอนนี่แล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะรีบไปเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือกดเกียร์แรงครับทุกคนเกียร์แรงมากตอนนี้ก็คือมาถึงแล้วครับทุกคนตัวนี้ก็คือกดฟันไปเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นทะลุกำแพงเมื่อกี้ผมเห็นทะลุกำแพงมันบั๊กเฮ้ยตัวนี้คือมันติดกับกำแพงแล้วคือมันฟันยากอะครับทุกคนถอยออกมาหน่อยถอยออกมาหน่อยโดนฟันไปแล้วอย่างเรียบร้อยเลยครับทุกคนตัวนี้ก็คือเสร็จผมไปแล้วนะครับมาทีนี้เดี๋ยวผมจะไปหาอีกตัวเดียวนะครับทุกคนก็คือตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าไททันหญิงแล้วครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ครับทุกคนตัวนี้เป็นลูกน้องตัวสุดท้ายและหลังจากที่ผมเก็บลูกน้องตัวสุดท้ายผมก็จะเจอกับไททันหญิงแล้วครับทุกคนคือตื่นเต้นมากเลยครับทุกคนจังหวะเนี้ย อันดับแรกผมก็จะฟันลูกน้องนี่ไปก่อนเลยครับทุกคนนี่ skill แอคเคอร์แมนเต็มตัวครับเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมทำได้ไงอะครับทุกคนคือใช้เอเลนแบบเล่น skill แอคเคอร์แมนเต็มตัวนี่ครับทุกคนข้างหน้ามาแล้วครับทุกคนสัญลักษณ์บอสนะครับก็คือเดี๋ยวจะค่อยๆไปหานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัวแอนนี่เนี่ยผมจะชนะได้หรือจะแพ้ได้เฮ้ยมันวิ่งมาครับทุกคนมันวิ่งมาตอนนี้น่ากลัวมากเลยครับทุกคนผมต้องถอยก่อนครับมันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงมากเฮ้ยผมโดนเหยียบเฮ้ยทุกคนผมโดนเหยียบผมขอเล็งเป้าก่อนแป๊บนึงผมว่าไม่น่าไหวครับทุกคนจังหวะนี้เดี๋ยวผมโดนเหยียบตายเลยทีเดียวทุกคนถอยถอยเมื่อกี้คือมันอยู่ไหนแล้วครับเนี่ยทุกคนอ๋อครับเมื่อกี้คือผมโดนเหยียบตายไปรอบนึงแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะตามไปเก็บเขาอีกทีเลยครับทุกคนคือแอนนี่นี่คือเก่งมากเลยครับทุกคนคือวิ่งไวเหมือนเดิมเลย ทีแรกผมคิดว่าจะทำให้ดูแบบเหมือนในอนิเมะหน่อยคือแบบไอตอนที่เอเลนแบบนั่งขี่ม้าแล้วก็คือหนีหนีเจ้าแอนนี่อะครับผมคิดว่าจะเอาให้สมจริงแต่มันไม่ได้ครับทุกคนเพราะว่าในเกมนี่คือวิ่งเร็วมากครับทุกคนฟัน นี่ฟันทีเดียวคือเอ้า ไททันแอนนี่ร่วงครับทุกคนทีเดียวเองนะครับเนี่ยก็คือเรียบร้อยไปแล้วครับเอ้าทุกคนทีแรกผมคิดว่ากะว่าจะแบบแปลงร่างเป็นเอเลนแล้วฟันด้วยร่างของเอเลนแบบร่างไททันแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนผมก็คือใช้ร่างของคนตัวธรรมดาแล้วก็ใช้อุปกรณ์ฟันไปแล้วนะครับทุกคนก็คือจบเลยทุกคน เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็คือสอนฟันคมๆแล้วนะครับอย่างผมเนี่ยคือสไตล์นี้เลยครับทุกคนแล้วก็คือ skill แอคเคอร์แมนก็สอนไปแล้วนะครับก็คือให้เราฟันจากระยะห่างก็คือจะฟันได้ดีมากเลยนะครับทุกคนเอาละครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คือไปแล้วนะครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย แล้วก็นะครับทุกคนใครที่แบบอยากจะให้ผมทำคลิปเล่นเกม Attack on Titan Mod หรือเกมธรรมดาก็เม้นมาด้วยนะครับใครที่แบบอยากจะให้ผมอ่ะทำคลิปสอนเกมไหนแบบใครที่อยากจะให้คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือผมพูดไม่ถูกครับทุกคนอยากจะให้ผมเล่นเกมไหนจะเป็นแบบ mod หรือแบบธรรมดาก็เม้นกันมาด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายรอบที่2ไปละบ๊ายบาย